บทแผ่เมตตาหลวงนั้นมีประโยชน์และอนิสงส์อย่างมากจิตใจสงบและมีสมาธิง่ายขึ้นเป็นที่รักของมนุษย์และองมนุษย์หลับสบายและไม่ฝันร้ายคล้าวลาดจากภัยอันตรายขอแผ่เมตตาหลวงสัตว์ทั้งปวงมีนานาสัตว์ปีกบินบนฟ้าสัตว์ผู้ปลาแม่น้ำเย็น เทเนสัตตาอาเวรายาจงเวนสัตวตายหรือสัตว์เป็นจงยิวเย็นสาทาพรสัพเพเทวดาผัวผู้ข้าขอวิงวอนรุกขาปาดุงดดนทั่วสิ่ง คนสุขทุกวันสัพเพ,พปุคาลามนุษย์สามารวมกันพิจใจโทษมหันอาภาัยกันมีเมตตาเจ้าแม่ทรนี้ทุกพื้นที่พาสุททา สัพเพปุริสอิที่ยามีทั่วไปเจากก้ากรรมหรือนายเวรขอให้เป็นผู้มีชยัยสัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ยา่ยยามีภายมาราวีสัพเพหรือพิสา พี่พวกขาดอาหารกินพวกนี้น้ำตารินบ่มีกินทอเหรมันหรือเปรตพวกอดขค้าของพระเจ้าพิมพิสานพ่อแม่บ่ได้ทนตามสถานในวัดว่า โชคดีพระสัมมาองค์สัตว์ธาสุงเทศโปรดพวกเปรตที่ต้องโทษส่งเพโอดผลทุกใจทำบุญต้องเรวไหวถ้าชาไปเสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไวถ้าเชื่อไปเสียใจเอ่ย